สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขออนุญาตพูดสักนิดหน่อย สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ใครที่ต้องการอะไรก็ขอให้ได้ตามสิ่งที่ต้องการ และขอให้สุขภาพแข็งแรง เรื่องแย่ๆขอให้ทิ้งมันไว้ปีเก่า และเราไปเริ่มปีใหม่กันเลยครับ โอ้พี่มีเปอร์เซ็นต์เป็น murder สามเปอร์เซ็นต์กับ detective สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยวะ
เฮ้ย มีสิบหกกับสี่
สิบหกกับสี่อาร์มเป็น murder เหรอ
ใช่ ใช่ แน่นอน
จริงเหรอ เอ้า เป็น role detective เอาว่าพี่เป็น detective อาร์มเป็นหรือเปล่า
เป็น
ฮะ
ไม่ไม่เป็นไม่เป็น มาเล่นมันมันมีมินิเกมในห้องอันอะ อะไรอะ
อ๋อ
เออ ตรง เหมือน เหมือนบาร์ปะรู้อะ
ใช่ใช่ใช่ข้างล่างมันจะเป็นบาร์เฮ้ย
อุ้ย อะไรแป๊ะ
อาร์ม
ๆไม่ใช่
จริงหรือเปล่า จริงเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
เอ้าแสดงว่าไอ้คนข้างล่างนั่นแหละไอ้ที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละเป็น
ว่า ไหน
เฮ้ยเจอแล้ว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 
อุ้ย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่หน้าเรือเดี๋ยวพี่ไปจัดการมัน
ว้าว อุ้ย
อุ้ยอาร์มหลบอาร์มหลบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้
เฮ้ย
<laughs> นี่พี่จ้องมานานพี่จ้องมานานโธ่
ฮีโร่
detective ออกงานว่ะอาร์ม
คุยตอนนี้สิบสิบเออสิบสามตอนนี้มีแววพี่
สิบสามสิบสองสะพานเหลือศูนย์ไม่ได้เป็นพี่แม่ง innocent อะ
เก็บทองซื้อธนูดีกว่า
อาร์มเป็นหรือเปล่า
อุ้ยเหมือนเจอเหมือนเจอ
อยู่ไง
อยู่ตรงกลางอะลูกโลกอะ เหมือนเจอเลย
ตรงกลางเลยเหรอ
แน่นอนมันมีแบบฝูงชน
เพียบเลยนะ
นี่มันมีศพอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็มีคนเดินมา แน่นอนแน่นอน
เฮ้ยพี่เหลือทองอีกสองก้อนพี่ก็จะได้ธนูละ
อุ้ยเหมือนเจอเลยนั่น
อยู่ไงอะอ๋อตรงบันได <laughs> อ้าวพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว เจอแล้วกูเจอแล้วอามกำลังขึ้นบันไดใช่ไหม
ใช่
เจอแล้วใส่เสื้อดำ โอ้
เอาพี่ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ฮึบอุ้ย พี่อยู่ไหน
<laughs> ทำไม มีอะไร
มีหน้าที่นี่อยู่ข้างหลังพี่เลย
แทงคนหรือไม่
นี่
ไหน
นี่
เฮ้ย
นี่ โคตรสุด
ของดีของจริง อ่ามันมีคนเนียนว่ะ
มันจะอยู่ในฝูงชนใช่ไหม
เออมันเนียนอยู่ในฝูงชนอาร์มลองสุ่มยิงไปสักคน <laughs> อยู่ไหนฮะ
อุ้ย มันมีเสียงดังแป๊ะ
ไอ้ข้างบนนี้ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่แสดงว่าอยู่ข้างล่าง อ่าไม่แน่ใจคนไหนบอกพี่เลย พี่มีธนูแล้ว
ไอ้แพนด้าพี่แพนด้า
แพนด้าไหนวะ
ไอ้หมีแพนด้า ไม่ค่อยไว้ใจ แล้วก็เสื้อม่วงอ่ะอันนี้ไม่ค่อยไว้ใจ
เสื้อ
อุ้ย
นี่ไงแพนด้าอาร์มแพนด้า
อ้าว อุ้ยแพนด้าเหรอ
เออแพนด้าแพนด้าโอ้โหดีที่พี่เดินตามมันมาโอ้
อุ้ย โอ้
โหอาร์มแม่งโคตรนักสืบเลยวะเฮ้ย murder พี่ห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ยสิบแปด
อ้าว ทำไมมันเยอะจังวะเฮ้ยอาร์มเติมโปรอุ้ยพี่ห้าเปอร์เซ็นต์เองอะโอ้โหอะไรวะ
อุ้ยโอ้โห เศร้าเลย
เศร้าเลยเศร้าหรือดีใจ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
ตาย
ทำไมตายอ่ะ
โดดลงน้ำแข็งตาย
โอ้ มา
อุ้ย
ได้ธนูแล้ว
เป็นผู้หญิงนะพี่
ผู้หญิงหัวม่วง
ไม่ใช่
พี่จะทำไม่ให้ทำให้ผิดหวังพี่จะฆ่ามันนาม
ได้เลย
จงเชื่อใจ
เฮ้ย
<laughs> โคตรแม่นเลยวะ พี่แม่งโคตรเก่งเลยวะ
พี่เอ็ม วี พีสองตา
เออพี่แม่ง เอ็ม วี พี ว่ะพี่อามเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
สิบห้ากับหนึ่ง
สิบห้ากับหนึ่ง
ใช่แต่ว่าได้เป็นสักตาเลย
เออ innocent นี่แล้วอะ
เฮ้ย มันมีศพอ่ะพี่
เออ เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ทำไมมีศพเราอาร์มแอบเนียนเหรอ
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีจริงเหรอมันคงเป็นไปไม่ได้มั้งเปอร์เซ็นต์สิบห้าแล้วไม่ได้เป็นเลยสักตา
มีเลย
พี่เชื่อพี่จะองครักษ์อาร์ม
ได้เลยพี่
แปลกแปลก แล้วมันยิงพี่อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอื
อ้วก
ม
อ้วก
อืมมันเขาเลยแหละฮะ
เฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ยเออโดนลบแบบดิจิตอลเอาจมน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำ
พี่เจอพลเมือง ที่พลเมืองกล้าหาญเฮ้ยเหมือนจะเจอกันว่ะ
เฮ้ย
เจอกันว่ะ
เจอ
เอาเฮ้ยมันย่อใส่
เฮ้ย
มันย่อใส่ ไอ้นี่ไม่อ่านข่าวไอ้นี่ไม่อ่านข่าว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อามกดคลิกขวาพุ่งดาบได้ปะ
อุ้ย
อุ้ยเอ้ย โถ่เอ้ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เกือบคุ้มแล้วฮะ
อุ้ยอามพี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่ะ
อุ้ย
จะได้เป็นนะเปล่า
ไม่มีแวว
เฮ้ย อะไรวะมันจะไม่มันจะเป็นสักตาไหมนะที่พี่แบบได้เล่นบ้างอะ
อุ้ย
เฮ้ย
ใครอะมันเอาไปแล้วหนึ่งคิว
เออมันเอาไปแล้วหนึ่งคิว ไอ้นี่แอบแซบตำซั่วตำมั่วตำแกงไม่รู้ตำแมงและตำทำไม
อุ้ยเอาไปเลยเอาไปอีกสองคิว
เฮ้ยอาม อามต้องอยู่กับพี่แล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงรถไฟเหรอ
น่าใช่ อุ้ย
เฮ้ย
เจอศพเจอศพ
ไหนอยู่ไหน
ชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ
เออ
เอาแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย โดดลงไปตายปะเนี่ย
อุ้ยมันต้องใช้ทองอ่ะ เนี่ยพี่กดปุ่มดิ
อ๋อ โอ้ยมันว้ามาเลยว้ามาแรงล่าง
อุ้ย โอ้
อุ้ยแจ๋วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจอเหมือนเจอเหมือนเจอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใคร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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห
น่ากลัวไปหมดเลย
น่ากลัวมาก
เฮ้ย
โคตรแบบน่ากลัว
อุ้ย
เฮ้ยมันเอาไปอีกตัวละ ไอ้นี่ไอ้นี่
อุ้ยศพด้วย
อ้า พี่ด้วง
ใครอ่ะ
ใครอะ
มันต้องอยู่ชั้นสอง ว้า อย่า <laughs> อย่า
<laughs> ขอสักทีเธอเอาให้มันเอาให้มันเอาให้สะใจ
อุ้ย
อยู่ไหนกัน
อะไรอ่ะ detective จะยิงเฉยเลยเออว่า
อ้าวอยู่ไหน
ไม่บอกเว้ย
อยู่ไหน พี่ช่วยอาม
อือเอ้า
พี่ช่วยอาม <laughs> พี่ไม่ฆ่าอามนะ อามไปไหนแล้ววะ ใครทำอามเดี๋ยวพี่เอามีดแทงให้ <laughs> ใครทำ
ใส่เสื้อสีดำผ้าคลุมแดง
ผ้าคลุมแดงเฮ้ยเดี๋ยวหาให้
ใช่ เริ่มมีเริ่มมีแรงกดดันละ
มาจริง
รถรถไฟมา อุ้ย อุ้ย
มาดิ มาดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวผมเก่งนะฮะผมเก่ง เหลือสามผู้รอดชีวิต
กับเวลาอีกยี่สิบวิ ยังไง
เฮ้ย
ยังไง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โหเอ้ยมันกำลังมันเลยสิบเอ็ดตัวเมื่อกี้ทำไมมันเยอะจังเลยวะ
<laughs> วันนี้แมปอะไรอ่ะ
ว้าว นั่นน่ะสิ
อ้าว ตาย
อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะ
ตกแมป
โอ้โธ่
โดดลงไปชั้นล่างอ่ะ น่ะ โดดลงไปตรงเนี้ยพี่
ไหน ตายเลยเหรอ
มีศพไหม โอ้โห ตอนนี้ไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ย นี่อันนี้คืออะไรพี่อยากรู้จัง
คืออะไรอ่ะ
What
อุ้ย เฮ้ย
อู้
อุ้ย มีประสิทธิภาพ
เฮ้ยของดี ฮ่าฮ่าเป็นไงเล่า เฮ้ย เอาตะกี้พี่แม่งโคตรเชิงอ่ะกดพอดีมันเลยอ่ะมันกำลังจะเอามีดฟันพี่อ่ะ
ฮะ เฮ้ย
สุดท้ายพี่กดพอดีนี่ไง
อุ้ย
<laughs>
โคตรสุด เฮ้ย
เฮ้ย อามเป็นอะไรอ่ะ
อิโน
innocent เหรอ
ใช่
นี่พี่มีนี่พี่มีธนู
เฮ้ย
เอ
ฮะ
อ นี่มีธนูมีธนูมีธนูเร็วเร็วเร็วปลอดภัยอยู่กับพี่แล้วปลอดภัย
ไว้ใจได้ไหมเนี่ยพี่
จริง
อ่าตามตามตาม
ปลอดภัยปลอดภัย
เอาพี่อยู่ไหนล่ะ
เอ้าอยู่ตรงเนี้ยอาม นี่ไง เออเราเจอกันแล้วนี่
แอบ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 
ปลอดภัยปลอดภัยเราไปหาที่แอบกันดีกว่า
ตรงไหนเนียนบ้างอ่ะ
นั่นน่ะเด
อุ้ย
เฮ้ยอามมันมีคนฆ่าเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เรามันมีศพ
นั่นน่ะดิ มีคนยิง
มันยิงเองเหรอ
มันยิงกัน
นั่นมีศพอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอาม
แล้วพี่แล้วพี่แล้วแล้วพี่เดินผ่านศพพี่เป็นปะเนี่ย
แน่นอน
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ว้าได้เป็นอีกแล้วเว้ย โอ้โหอย่างแม่น
เฮ้ย
อุ้ยตีหมา เฮ้ยมึงไปไหน มานี่
อุ้ย เจอผู้บริสุทธิ์
นี่แน
อุ้ย่ แม่นๆเลย
อุ้ยมันฆ่ากันเอง
อุ้ย เอ๊ะตอนตอนนี้ไม่ใกล้ละ ไม่รู้อะแอบอยู่ เฮ้ย อุ้ยโอ้โห
โอ้ โคตรแม่นเลย
เต็มสิบ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอาว่ะ
โคตรแจ๋ว เอ้ยชิบหายเป็ดเป็นเป็ดเป็นเป็ด
เป็ดไหน
เป็ด
อุ้ยเหลืองๆอะนะ
เออไอเหลืองเหลือง
ได้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้า
เอาตายเหรอ
เออ
เอา เอาเอาพี่ยังไม่ตายเลย
เอ้า รู้ว่าพี่ตายแล้ว
ยัง พี่หนีเป็ดได้
ใครอะใครเป็น เออกลัว
อาม อามพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ว่า โอ้ย
อามอาม
พี่วะน่ะ อุ้ยอุ้ยว้า
เอาไม่เป็นหรอ
<laughs>
ไม่พี่นึกว่าอามเป็น
ไม่ได้เป็น
ผมก็เลยเอาธนูยิง ยิงธนูเลย